ช่วง กฎหมายใกล้ตัว
ค่ะ ช่วงกฎหมายน่ารู้นะคะ กับคุณทนายอำพลรัตนมูสิกนะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็จะคุยกันเรื่องของพรบเช็คนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่า
ครับ
เอ๊ะ มันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่านะคะ
ไม่ไกลอะฮะตอนนี้ใกล้ครับ
ไม่ไกลใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเวลาเราทำธุรกิจอะไรกันไปเนี่ยเรื่องเช็คเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงกันไม่ค่อยได้นะคะ
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าท่านผู้ชมนะครับเรื่องเช็คเนี่ยบางทีมันเป็นความไม่ตั้งใจนะ
ค่ะ
คือเราเนี่ยทำธุรกิจเนี่ย
อืม
เราก็ต้องการรักษาดีลของลูกค้าซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าเราเนี่ยนะฮะเราก็ตีเช็คออกไปแล้วด้วยด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็สัญญาว่าจะจ่ายเงินวันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทางนี้ก็ตีเช็คออกไปทางนี้ก็รอเช็คเก็บเช็คทางโน้น
อืม
พอถึงวันปุ๊บเช็คทางนี้ไม่มาไอ้เช็คที่เราตีออกไป
ค่ะ เงินทางนี้ไม่มา
เงินทางนี้ไม่มาเงินทางโน้นก็ไม่ไปพอไม่ไปปุ๊บเช็คก็มีปัญหาเด้ง
<laughs> ค่ะ อือฮึ มันก็เหมือนกับว่าเรารอรับซ้ายแล้วก็จะจ่ายขวามันต้องจ่ายออกไปอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องเหมือนซื้อเวลาไปล่วงหน้าอืม
อืม ใช่ใช่ครับเพราะ ถูกต้องเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ทำทำธุรกิจมันก็เป็นเงินหมุนไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอพอเงินไม่มาเงินก็ไม่มีเงินไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาเช็คเด้งเช็คอะไรกันฟ้องร้องกัน
ค่ะอืม มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
เต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวดูที่ทนายอำพลจะมีประเด็นอะไรมาฝากเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณทนายอำพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทนายครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ อาจจะนิ่งๆรอให้เราเรียกซ้ำใช่ไหมคะ คุณอำพล คุณอำพลได้ยินไหมคะ คุณอำพลคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบอกว่าจะคุยกันเรื่องของพรบเช็คนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับมีมีประเด็น
เป็น
คือ
อะไรฮะเออครับผม
เรื่องราวยังไงคะถึงได้อยากคุย วันนี้อยากคุยเรื่องนี้
ครับ
อ๋อก็ก็เห็นว่าตอนช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่าเห็นว่าอะไรมันแข็งอะฮะ
อ๋อ
ค่าเงิน
อืม
อะไรนะ
ค่าเงินบาทแข็ง
ค่าเงินค่าเงินคุณอำพลคุณพูดให้หมดนะฮะมาแข็งแข็งอะไร
<laughs> จะพูดให้คิด
ค้างค้างคาคาเนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แต่ผมพูดสองง่ามสองแง่สองแง่สองง่ามหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืมครับครับ
คือคือมันแล้วแต่ก็คือตอนนี้ค่าของเงินบาทมันแข็งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่ามีการวิจัยกันอ่ะ
อืม
มีการวิจัยกันบอกว่าเออเนี่ยมันกระทบกับคนบางกลุ่มบางจำพวกหรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอดูทั่วๆไปเนี่ยนะฮะมาดูแล้วเนี่ยอย่างเทศกาลกินเจก็ไม่เห็นจะคึกคึกคักคักเลย
อืม
อืมแต่
แล้วก็เศรษฐกิจมันผมว่ามันซบซบเซาๆไงก็ชอบคน
แต่อาหารเจก็แพงนะคุณอำพล
แพงมากด้วยค่ะ
อืม
อ๋อคุณทานเจด้วยเหรอฮะคุณ
ลด ทานค่ะ
ผมผมเนี่ยคุณตกลงคุณอำพลรู้ยังว่าครูอยู่กับใครครับ
ผมผมยังไม่ทราบเลยครับผม
ผมผมคุณชัยผมชัยวัฒน์ครับ
วัน <chuckles>
<laughs> ผมรู้แล้วแหมเสียงแล้วคุณชัยวัฒน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็โผล่โผล่โผล่นะฮะ
อ๋ออย่าไปว่าคุณชัยวัฒน์เลยฮะ
อย่า <chuckles>
เอา
เพราะว่า
ผมก็ต้องผมเองเนี่ยไม่โผล่เลยไงฮะ
ท่าน ท่านท่านภารกิจเยอะครับท่าน
ค่ะ
นั่น
ฮะ
ไม่ว่าผมเองเนี่ยผมไม่โผล่ไป ออกอากาศสดเลย
เนี่ยผมก็รอรอว่าไหร่คุณจะมาออกอากาศสดอ่ะต่อครับตกลง
อืม ค่ะ
ครับผมก็ก็คือเรื่องนี้นะฮะ
อาหารเจก็แพง ครับ
ค่ะ
ผมก็เกรงว่าเอ๊ะมันไอเรื่องพรบเช็คเนี่ย มันก็ ทำให้คนติดคุกได้เหมือนกันนะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ้าวเขา
ติด
อ่ามัน
บอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พรพรบเช็คนี่มันโอ้ยเหมือนเหมือนกระดาษแล้วเช็คมันไม่มีความหมายคุณอำพล
ยังไง เช็คเด้งก็ต้องติด อืม
<laughs> ใช่ใช่
นะ เออ
ใช่ถูกต้องฮะ
เป็นคดีที่ไม่ต้องประกันตัวเออใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ถูกต้อง
อ่าครับ
ไม่ต้องประกันตัวแต่แล้วก็แต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็อย่าเผลอนะครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาเขาเรียกเนี่ยก็ต้องไป
อ๋อไม่งั้นโดน
อืม
อ่าตรงนี้ตรงนี้มันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้
ไม่งั้น
ค่ะ
อ๋อครับ
ไปแล้วก็ตำรวจก็ไล่ให้กลับตำรวจบอกว่าโอเคมานะใช่ไห
แสดง
อืม
มหาลงชื่อ
ตัวแล้ว
ครับ
อืม
ลงชื่อเสร็จแล้วก็ถ้าถ้าถ้าคุณจะถ้าคุณบอกว่าเออผมออกเช็คเด้งจริงอะไร
อืม
อืมครับ
ตำรวจเขาจะบอกว่าให้คุณปฏิเสธก่อนได้ไหม
ครับ
<chuckles>
อย่าเพิ่งรับเลย
ทำไมล่ะคะ
อันนี้สำคัญนะคุณสาคุณสุทธิสาอืม
อ่าเพราะอะไรคะ เพราะอะไรทำไมตำรวจถึงต้องบอกแบบนั้น
ครับถ้าถ้าเกิดรับสารภาพเป็นยังไงคุณอำพล
อ๋อถ้ารับสารภาพเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ คือถ้ารับสารภาพเลยเนี่ยมันก็ คือมันง่ายเกินไปไง
อืมจะถูกจับติดคุกไหม
อืม
ถ้ารับสารภาพเลยฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่เหมือนว่าเอ่อสมมติว่ามีมีในกอเนี่ยโดนคดีเช็คเด้ง
อืม
ค่ะ
เข้าไปที่
ครับ
โรงพักจากตามหมายเรียกของเจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยนะฮะ
อืมไปรายงานตัว อืม ค่ะ
ครับ
เอ่อเข้าไปรายงานตัวหรือเข้าไปมอบตัวแหละพูดง่ายๆ
อืม
นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเกิดเขาไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าตำรวจถามว่า
ครับ
ซื่อๆอ่ะ
เขาซื่อไงปล่อยเช็คเด้งไหมใช่ครับรับสารภาพว่าปล่อยเช็คเด้งแล้วเป็นยังไงต่อฮะคุณอำพลติดคุกไหม
อืม
ก็ต้องประกันตัวละสิ
อ่า
อ๋อเหรอคะ เอาเมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่บอกว่าไม่ต้องประกันตัว
อืม
อ้าวก็คุณอย่าไปรับสิคุณต้องปฏิเสธ
อ่า
อ๋อ
ก่อนก็
อ๋อครับ
ตำรวจเขาก็จะบอกแล้วบอกว่าอ้าวคุณปฏิเสธไปก่อนถ้าคุณจะไปรับคุณไปรับที่ศาลไปก่อนไปอะไรที่ศาลโน่น
อืม อืม
อ่าอันนี้ท่านท่านผู้ชมต้องฟังไว้นะฮะ
ภา ภาษา ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าขอให้เล่นตัวเล็กน้อยเหรอคะ หรือเปล่า
อ่าอย่างนั้นก็ได้
อืม
อ๋อครับครับ
คือมันต้องยุ่งยากไงก็ต้องทำเรื่องประกันตรงประกันตัวไง
อืม
อืม
แล้วก็หลักก็คือประกันตัวก็คืออ่าต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าเงินก็ได้หนึ่งในสามของหลัก
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดรับ
ของจำนวนเงิน
ของตกของเช็ค
สารภาพปุ๊บเนี่ยต้องต้องต้องอ่ามี
อืม
อ่าก็คุณผิดแล้วอ่ะคุณผิดแล้วก็ต้องควบคุมตัวก่อนนะ
หลักทรัพย์ อ๋อ อ๋อท่านผู้ชม
ยอมรับว่าผิดอืม
ท่านผู้ชมฮะ ดูไว้นะครับ อย่าอย่าหลวมตัวโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้อันนี้เป็นจริง ๆ อันนี้เป็นเป็นเงื่อนไขที่สำคัญเลยนะ
มันเป็น
นิดเดียวเอง
ทริคนิดเดียวเองเป็นเทคนิคเล็กๆน้อย
ครับ เราเราไม่ได้บอก
นี่นะ
เราไม่ได้มาสอนอ่าเขาเรียกว่าซิกแซกให้
ๆซิกแซก
แต่ว่าอัน
อืม
อ่า
นี้คือเทคนิคที่บางทีท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเช็คเด้ง
ค่ะ ใช่
อ่า
แต่ว่าเผอิญว่าพอท่านเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วท่านเกิดซื่อไง
ค่ะ
คืออาจจะ
ครับ
เราก็จริงใจใช่ไหมฮะไปบอกตำรวจเลยว่า
ค่ะ
ครับ
ยอมรับสารภาพว่าจ่ายเช็คเด้ง
ยอมรับอืม อือฮึ
อืม
เรียบร้อยเลย
ซึ่งอาจจะแบบว่าพลั้งพลาดไปเหมือนที่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันสองคนว่า
ครับ
เอ่อรอเงินจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายเรามาเขาเราถูกเบี้ยวมาแล้วเราจะจ่ายคุณไปอีกเนี่ยเงินเราก็ไม่พอเพราะเราใช้เงินหมุนอยู่
อืม ใช่ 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 ใช่
ไม่ได้ตั้งใจ
เราก็เราก็ต้องเด้ง <laughs> เราก็ต้องเด้งอีกทีหนึ่ง
อืมเราก็เด้งตาม อ่ะเชิญคุณพลต่อครับ
ค่ะ แล้วทีนี้
ครับ
ถ้าหากว่าปฏิเสธก่อนก็คือไม่
อืม
อ่า
ต้องประกันตัวไม่ต้องเสียค่าค่าประกันตัวออกไปใช่ไหมคะก็อยาก
อ่า
ครับ
ก็ปฏิเสธก็คือว่าคุณก็คือกฎหมายก็บอกว่าถ้าปฏิเสธคุณไม่ได้รับก็แสดงว่าคุณก็ยังไม่ได้กระทำความผิดไง
อืม ค่ะ อืม
อืม ครับ
แล้วไปต่อสู้กันยังไงต่อ
ใช่ไหมฮะถ้า อ่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เขาก็จะทำพนักงานสอบสวนก็ก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยก็ส่งพนักงานอัยการพนักงานอัยการก็ฟ้องฟ้องศาลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
พอฟ้องศาลแล้วเราก็ไปเจรจาศาลก็จะถามอีกทีว่าคุณจะรับหรือปฏิเสธ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกช็อตหนึ่ง
แล้ว เราเราก็บอกว่าเราเรารับสารภาพ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เงินยังไม่มีเพราะว่าในคดีเช็คเนี่ย
พอถึงชั้นศาลอืม ค่ะ
ถ้าคุณจ่ายเงินครบครบตามจำนวนเช็คเนี่ยนะฮะ
ครับ
เช็คจ่ายหนึ่งล้านคุณจ่ายเงินหนึ่งล้านครบไปแล้วเนี่ย
ครับ
คดีมันก็เลิกศาลก็ไม่พิพากษา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าคุณจะจ่ายเงินให้เขาเนี่ยคุณต้องจ่ายก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะ
อืม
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 อ่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างอย่างคดีเนี่ยอย่างเช่นว่าเราไปคุยกับศาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็บอกว่า เราก็ขอ รับสารภาพเสร็จแล้วก็ขอผ่อนชำระ
อืมค่ะ
ขอให้ศาลเนี่ยจำหน่ายคดีออกไปชั่วคราวก่อน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ผ่อนผ่อนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
แล้วแต่ว่าเราจะตกลงกับเจ้าหนี้เจรจาได้แค่ไหน
คุณอำพลครับ
ครับ
ผมผมมีมีคำถามแย้งขึ้นมานิดหนึ่งอันนี้อันนี้ในกรณีที่ตกลงกันได้แล้วมีการผ่อนชำระ
ครับ
ค่ะ